นางเอกกับพระเอกเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมสองคนนี้ก็เล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็วันหนึงนั้นตอนที่นางเอกกับพระเอกยังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมก็คือเข้าไปเล่นในป่าถึงก็ไปพบกับกระท่อมหลังนึง แต่ด้วยความที่เป็นเด็กไม่รู้เรื่องก็คือเข้าไปเล่นบนบนกระท่อมละบนกระท่อมมันถึงก็ทีนี้ไปพบกับโลงโลงนึงเป็นเหมือนโลงศพแต่ก็ไม่ใช่โลงศพซึ่งนางเอกก็คือด้วยความที่เป็นเด็กไม่รู้ซาก็คือเข้าไปเล่นในโลงนั้นแต่ก็ไม่พบอะไรแต่รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรพุ่งใส่หน้าแต่จำไม่ได้แล้วด้วยความที่ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะจนนางเอกอายุยี่สิบปีก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแบบ มีความผิดปกติทางด้านร่างกายแต่ก็ไม่รู้สึกตัวว่าอะไรอะไรที่ผิดปกติไปใช่ไหมแล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงกับว่าเออที่หมู่บ้านที่นางเอกอาศัยอยู่มีกระสือมาอาละวาดแล้วผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าเออถ้าเป็นไปได้ให้คนในหมู่บ้านนั้นปิดไฟนอนอะไรแต่หัวค่ำเลยถ้าเป็นไปได้ก็คืออย่าออกจากบ้านใช่ไหม เออแล้วก็ทีนี้นางเอกก็คือทำตามที่ที่ได้รับคำสั่งมานะก็คือนอนแต่หัวค่ำ แล้วก็นอนไปพอตื่นเช้ามานางเอกรู้นางเอกเห็นว่าที่ที่บนเบาะอันมีเลือดอยู่แต่ก็ทีนี้ไม่ได้ไม่ได้เอะใจว่าเป็นเลือดอะไรเพราะคิดว่าตัวเองนั้นเป็นประจำเดือนใช่ไหม คืนที่สองก็เป็นแบบนั้นพอคืนที่สามเลือดมันมากขึ้นว่าเดิมจนนางเอกก็ตกใจว่าเอ้ยตัวเองเป็นเป็นโรคอะไรกันแน่ว่าใส่เลือดออกมากพะนี่แต่ก็นางเอกก็ไม่ได้บอกใครเพราะแบบเออก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติใช่ไหมถึงก็ใช้ชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งนางเอกรู้ตัวแล้วว่าตัวเองนั้นเป็นกระสือ แต่ก็ไม่ก็ไม่ได้บอกใครเรื่องนี้แล้วเพราะกลัวทุกคนจะรับตัวเองไม่ได้คิดเออเพราะว่านางเอกก็รักกับพระเอกด้วยใช่ไหมถึงก็กลัวว่าคนรักกันจะรับตัวเองไม่ได้ที่ตัวเองไม่ใช่มนุษย์แบบนี้ ถึงกับทีนี้ นางเอกก็ไม่กล้าบอกใครที่ตัวเองเป็นแบบนี้ก็คือใช้ชีวิตแบบปิดบังตัวเองไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งคนในหมู่บ้านนั้นเริ่มสงสัยว่าเอ้ยนางเอกเป็นอะไรวะไม่เออถึงกับทีนี้ เขาก็เลยหลอกให้นางเอกเนี่ยไปเล่นหนังกลางแปลงด้วยกันกับคนในหมู่บ้านคนอื่นๆจนถึงเวลาเที่ยงคืนถึงเวลาที่นางเอกต้องถอดหัวแล้วแล้วก็นางเอกก็คือถูกบังคับไม่ให้รอบบ้านใช่ไหมนั่นก็ทีนี้ นางเอกก็เลยถูกถอดหัวอยู่ตรงนั้น โดยที่มีพระเอกนั้นคอยปกป้องร่างของนางเอกไว้เพราะว่าตัวเองนั้นรักนางเอกมากก็เลยไม่อยากให้นางเอกนั้นถูกทำลายพระเอกก็เลยวิ่งพาร่างนางเอกไปที่ท่าน้ำขึ้นไปบนเรือแล้วก็บอกนางเอกว่าจะพาไปรักษาในเมืองก็คือให้นางเอกนั้นตามขึ้นมาบนเรือ แต่ว่าร่างนั้นที่พระเอกอุ้มขึ้นไปก็คือเป็นร่างที่แบบไม่มีชิ้นดีแล้ววันนางเอกก็เลยบอกพระเอกว่า ปล่อยไปตายอย่าเสียเวลาและรักษาพันผือก็คือไม่หายอยู่ดีนางเอกก็เลยแบบจูบลาพระเอกกลาง กลางท่าน้ำ